ขั้นตอนขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน ประกันสังคมจ่ายเงินให้ไม่เกิน 7,500 บาทครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารสาระน่ารู้เกี่ยวกับกรณีว่างงาน อันเป็นเหตุเพราะโควิด -19 มีขั้นตอนการขอรับเงินเป็นอย่างไรบ้าง มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ก่อนอื่นฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้ดีๆที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 63 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า ดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน ได้ออกขั้นตอนการขอรับเงินประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากผลกระทบของโควิด -19 โดยผู้ประกันตน 2 ประเภทต่อไปนี้ สามารถยื่นเอกสารเพื่อขอรับความช่วยเหลือดังนี้ครับ 1. กรณีภาครัฐมีคำสั่งให้หยุดกิจการชั่วคราว ประกันสังคมจะจ่ายให้กับผู้ประกันตนกรณีว่างงาน50%เป็นระยะเวลาไม่เกิน 60 วัน 50% นั้นจะได้เงินไม่เกิน 7,500 บาท ซึ่งเป็นสาเหตุอันเนื่องมาจากรัฐสั่งปิดสถานประกอบการชั่วคราว ผู้ประกันตนสามารถยื่นคำขอรับประโยชน์ทดแทน ผ่านแบบสปส. 2-01/7 โดยไม่ต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงาน และสาเหตุอันเนื่องมาจากนายจ้างไม่ให้ทำงาน ต้องกักตัว 14 วัน เพราะสัมผัสหรือใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ชั่วคราว นายจ้างต้องรับรองการเป็นลูกจ้าง และวันที่ลูกจ้างไม่สามารถไปทำงานได้ครับ 2. ผู้ประกันตนที่ไม่ได้ทำงาน หรือนายจ้างไม่ให้ทำงาน เนื่องจากโควิด -19 ประกันสังคมจะจ่ายเงินกรณีว่างงานในอัตรา50%เป็นระยะเวลาไม่เกิน 180 วัน 50% ไม่เกิน 7,500 บาท โดยดำเนินการดังนี้ ในกรณีที่ 2 นี้ ผู้ประกันตนต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงาน และรายงานตัวเดือนละครั้ง แต่รายงานบนเว็บไซต์ครับ โดยรายงานผ่านเว็บไซต์ www.empui.doe.go.th ครับ โดยยื่นคำขอรับประโยชน์ทดแทนการว่างงานตามแบบสปส. 2-01/7 e-form บนเว็บไซต์ www.sso.go.th ครับ โดยผู้ประกันตนทั้งสองกรณีนี้สามารถยื่นเอกสารผ่าน 5 ช่องทางได้ดังนี้ครับ ช่องทางที่ 1 ยื่นด้วยตัวเองณสำนักงานประกันสังคมได้ทั่วประเทศเลยครับ หรือช่องทางที่ 2 ส่งเอกสารทางไปรษณีย์ตอบรับได้ครับ ช่องทางที่ 3 ส่งทางโทรสารหรือแฟกซ์ของสำนักงานประกันสังคมในเขตพื้นที่จังหวัดสาขา หรือช่องทางที่ 4 ส่งทางอีเมล หรือสำนักงานประกันสังคม พื้นที่จังหวัดสาขาที่กำหนด ช่องทางที่ 5 ส่งทางไลน์ที่สำนักงานประกันสังคม ในเขตพื้นที่จังหวัดสาขาที่กำหนดครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการลงทะเบียนขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานโดยเหตุโควิด -19 ซึ่งจะได้รับเงินสูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทครับ ซึ่งหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้ประโยชน์ดีๆ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ